เอา สวัสดีเด้อค่ะ <laughs> เก็บถั่วอีกวันเนาะจ้ะเนาะ วันที่สองของการเก็บถั่ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนก็ได้รดปุ๋ยเนาะจ้ะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ จำเอาจ้ะ ทุกวันอาทิตย์ต้องรดปุ๋ยถั่วนะจ๊ะ ไหนเอามา <laughs> หน่วยงอๆ แงกๆ นะจ๊ะเนาะ พู้นน่ะ ถั่ว ก็ต้องไปอยู่ฝั่งทางพุ้นเนาะ พอได้เก็บอยู่เด้อ <laughs> ไม่ดกมากแต่ก็พอได้เนาะจ๊ะเนาะ <coughs> แปลงละกรัม <laughs> ตามสภาพดินจ้ะ ตามสภาพดินเนาะจ้ะเนาะ สูตรตัดหญ้าเนาะจ้ะ <laughs> หญ้ากระเด็น สูตรตัดหญ้า จ้ะ มา พอได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ เพราะขี้ดินเฮาบ่งามเด้ ขี้ดินเราบ่สวย เฮาใส่ขี้งัวใส่ปุ๋ยเอาเนาะจ้ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ มาเก็บถั่วเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ ดอกเขาจะค่อยเป็นสีม่วง ถ้าก่อนถ่ายตอนเช้า แต่ว่าตอนแลงบ่เห็นดอกเลยจ้ะ ตอนแลงบ่เห็นดอก นี่ <laughs> เอา คือว่าเอาเคี่ยพันไปพุ้นแหน่ เดี๋ยวมันก็หัก นี่จ้ะ <laughs> ดอก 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 ดอกสิหัก อย่าไปใกล้ดอก พอได้ตื่มๆ กันไปเนาะจ้ะเนาะ พอว่าบ่ได้ขายอย่างเดียว <laughs> ขายสลับเปลี่ยนไป นี่อันเห็นบ่ตรงนี้มันเหล็กของบ่ได้ เพราะว่าบ่ติดกัน เขาออกจากไปทางอื่น เคลียร์นี่ออกไปทางอื่นเอามา นั่น อันเคลียร์นั่นตกขี้ดิน เอาขึ้นอีกไง ค่อยๆ ทำหน่อยเด้อ เดี๋ยวมันจะหัก คันหักก็คือ คันยอดขาดก็คือ <laughs> เขาก็สิ้นสุดฮอดตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ ต้องค่อยๆ เฮ็ดจ้ะ ทำแรงบ่ได้ เฮาเฮ็ดผัก เฮาต้องทะนุถนอมผักเนาะจ้ะ นี่ยอดหนึ่งตก ยอดถั่วตก เพราะว่าคันเฮาบ่เฮ็ดขึ้นนั่นก็คือหนูเนาะจ้ะ หนูร้ายจ้ะ หนูร้าย หนูที่นี่ร้ายมาก <laughs> ค่อยๆ เอาออกนะคะ นี่จ้ะ มื้อวานนี้ได้สี่กำเนาะจ้ะ ตอนที่มัดนั่นบ่ได้กำให้เบิ่งเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> บ่ได้กำให้เบิ่ง บ่ได้กำให้เบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> จ้ะ ได้หนึ่งกำเนาะจ้ะ ได้หนึ่งกำพอดีแปลงนี่ Let's go ไปอีกสองแปลงเนาะจ้ะ ตอนนี้ก่อนถ่ายช่วง6 โมงแลงนะจ๊ะ กำลังค่ำ6 โมงกว่าๆ6 โมง 10 กว่านาทีแล้วจ้ะ เก็บถั่วตอนค่ำ <laughs> ข้างล่าง เดี๋ยวมื้อนี้จะได้พอ4 กรัมอีกบ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนก็รดปุ๋ยแล้วนะจ๊ะ อาทิตย์ละครั้งจ้ะ ที่ก่อนให้ปุ๋ยถั่ว ให้เขาออกดอกออกผลเนาะจ้ะ จ้ะ สิมีหน่วยเหียนหน่วยยาวแหน่ เอาซ่อนเร้นอยู่พุ่นเด้อ อันระวังดอก โอ้ย ดอกอันอยู่มือน่ะ ระวัง โอ้ย ตก ดอกร่วงนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะ ยอดตกหลายอยู่เด้เธอ ยอดเพิ่นบุญยอดหนึ่งกองขึ้นไป
นี่ออกเป็นคำละ
มาเก็บค่ำแล้วจ้ะ มาเก็บค่ำ มาเก็บถั่วตอนค่ำแล้วจ้ะ พอได้เก็บ เก็บ จ้ะ ห่างสอง หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ แถวนี้บ่ค่อยปานใดเพราะว่าอันปลูก แถวนี้จะปลูกช้า ปลูกหลังประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งนี่จ้ะ ปลูกหลังเพื่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะตรงนี้ ก็เลยบ่ทันได้เป็นลูก บ่ทันกัน <laughs> เพราะว่าถอนอันกวนถอนหญ้าก็ทีแล้วเมื่อนั้นพ่อเก็บไป กวนถอนหญ้าก็ทีแล้วมันยาวบัดนี้มันนั่นหนูสิกัดเด้ เอาขึ้นไว้ <laughs> เอาขึ้นไว้ มันยาวตกดิน ย่านหนูกัดเนาะจ้ะเก็บโลดเก็บเอาโลด ใครก่อนหนูสิมากินแล้วจ้ะ
เลี้ยง
นี่จ้า นี่หน่วยหนึ่งนะ 6 โมงจะครึ่ง ช่วงนี้ค่ำเร็วเนาะจ้ะ <laughs> ช่วงนี้ค่ำเร็ว นี่จ้ะ หางานส่งพี่อยู่เนาะจ้ะ มาเก็บถั่วมา อุ้ย แปลงนี่ อันแสดงว่าแปลงใหญ่เติบได้กำหนึ่งแล้วจ้ะ ได้กำหนึ่งแล้ว ข้างใต้นี่เด้ ข้างใต้นี่ หนูนะจ๊ะ พ่อเก็บไป เพราะว่าย้านหนูมากิน <laughs> ย้านหนูนะจ๊ะ หนูก็บ่เข้ากรงเด้จ้ะ หนูมึน หนูร้าย หนูมึน หนูร้าย <laughs> ยอดพันกันบ่ <laughs> หน่วยค่าเหล็ก หน่วยค่าเหล็กนะจ๊ะ จ้ะ เต็มกำมือก่อนละประมาณปอนด์หนึ่งแล้วนะจ๊ะ คันตาม เต็มกำมือก็คือปอนด์หนึ่ง แปลงนี้ขนาดปลูกบ่เต็มแปลงแล้วจ้ะ เพราะว่าอันนี้ของก่อนค่าแตงกวาเนาะจ้ะ ก็เลยปลูกบ่เต็มแปลง นี่จ้า <laughs> แปลงนี้เขาจะได้กำกว่าเนาะจ้ะ ขนาดทางอันข้าง ทางพุ้นบ่ทันได้เป็นหมากเลย แปลงนี้เก็บได้ กำลังสิ 2 อาทิตย์แม่นบ่ <laughs> ที่ก่อนเอาไปขายนี่ ถั่วสามรอบแล้วเนาะจ้ะเนาะ ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนี่จ้ะ แปลงนี้เขาเก็บได้ 2 อาทิตย์แล้ว ขอเก็บเดือนหนึ่งก็โอเคแล้วเนาะจ้ะเนาะ คันออกลูกเดือนหนึ่งก็โอเคแล้ว แปลงนี้ปลูกก่อนหมู่เนาะจ้ะ ก็เลยเป็นลูกก่อนหมู่ นี่จ้ะ ข้างเทิง ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เก็บถั่วตอนค่ำนะจ๊ะ จ้ะ มาเก็บถั่วต่อเลยค่ะ <laughs> ใกล้ค่ำ ค่ำคร่ำแล้ว พอได้เก็บนะจ๊ะ ถั่ว บ่ดกแต่ก็พอได้เก็บนะจ๊ะ นี่จ้ะ ได้เคิ่งกำแล้วเด้ ขนาดแปลงน้อยๆ เคิ่งแปลงแล้วจ้ะ ครึ่งแปลงแล้วจ้ะ เพราะว่าอันนี้ปลูกก่อนหมู่นะจ๊ะ แปลงนี้ปลูกก่อนหมู่ แปลงนี้ปลูกก่อนเพื่อน มันสิมีคุ้มตายนำอยู่เด้จ้ะเนี่ย คุ้มที่ตาย กวนก็บ่ฮู้กันว่าสาเหตุเป็นอะไร คุ้มที่ตาย <laughs> แต่ก็มีหมาก <laughs> งง เคียมาใส่มีหมาก ยังเหลือ <laughs> ยังเหลืออยู่นะจ๊ะ ขนาดตาย ขนาดใบตายแต่มีผล เออ งง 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 แหม อันลูกพันกัน เดี๋ยวก่อนไปเอาลูกตรงนั้นพันกัน หมดหรือยัง นี่เด้ลูกหนึ่ง พู้น <laughs> อยู่ฝั่งทางพู้น นี่จ้ะ น่าจะได้ 4 กำนะจ๊ะ 4 กำคือเก่า ว่าแปลงนั่นได้ แปลงนี้ได้กำกว่าเนาะจ้ะเนาะ น่าจะได้ ช่วงนี้น่าจะได้วันละ 4 กำเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ สรุปผลงาน <laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆ นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บถั่วมาแล้วนะจ๊ะ เฮาก็สิมัดเนาะจ้ะ มัดกำละประมาณปอนด์หนึ่ง เข้าไปในเมืองเฮาก็ ถ้าเข้าไปในเมืองเฮาก็สิ อิหยังก่อ
ขึ้นตาชั่ง
ขึ้นตาชั่ง <laughs> อิหยังก่อเพิ่นเด้อ วันนี้ได้เยอะหน่อยนะจ๊ะ วันนี้เราจะเข้าเมืองนะจ๊ะ
หลายไปเก็บซุหมาก
เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่ง ชั่งเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คันเกินก็ถอดออก คันบ่พอก็เอาจับใส่เนาะจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ก็คือขึ้นตาชั่งเบิดเด้อจ้ะ ชีวิตแม่ค้าไม่มีวันหยุดเนาะจ้ะ
ข้อยกำก็คือว่าเป๊ะ มันมีถอด ถอดไปหน่วยสองหน่วย
<laughs> ถั่วฟิลิปปินส์เนาะจ้ะ แต่ว่าก่อนมักพันธุ์ไทยเลยจ้ะ พันธุ์ฟิลิปปินส์บ่ปานใดจ้ะ พันธุ์บ้านเราหวานแซ่บเนาะ แต่ว่าพันธุ์นี้
ขายให้ฟิลิปปินส์เนาะ
อันนี้ขายให้ฟิลิปปินส์เนาะจ้ะ
ตัวเขาเนาะ
เก็บหน่วยใหญ่ก็บ่ได้เด้จ้ะ เก็บหน่วยน้อยๆ เขามักหน่วยน้อยๆ กำถั่วเนาะจ้ะ
เกินปอนด์
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปในเมืองก็สิชั่งอีกอยู่จ้ะ เอาไปชั่งเบิ่ง ว่าตาชั่งเราอยู่ในรถเนาะจ้ะ ตาชั่งเราอยู่ในรถ อันใดหน่วยบ่งามเจ้าของก็ได้กิน <laughs> อันใดหน่วยงามก็ขายเนาะจ้ะ อันใดหน่วยบ่งามก็เจ้าของก็ได้กิน
แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาตำอยู่ครับ บ่ได้ตำจักเทื่อ คันว่าขายบ่ออก หมดทุกเทื่อ เลยบ่ได้ตำจักเทื่อ
วันนี้จะได้กี่กรัมเนาะได้4 กรัมแล้ว แสดงว่ามื้อนี้ได้หลาย อันแปลงสองแปลงสามมันกำลังออกลูกเนาะจ้ะเนาะ แปลงสองแปลงสามกำลังออกลูกแล้ว โอ้ยค่ะ เออ เดี๋ยวไปจะสั่งแล้วก็จิเอาใส่คือเก่านั่นล่ะ
เอาปอนด์หนึ่งพอดี
โอ้ยมื้อนี้ประวัตินี่5 6 7แท้ๆประวัติศาสตร์ <laughs> มันหน่วยยาวหน่วยสั้นปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะ วันนี้จะได้เอาเข้าเมืองไปขายเลยนะจ๊ะ
ขาดบ่ เอายังขาดอยู่ดิ
อันหนูกัด
แปลงพุ่นบ่
มีหนูกัดอยู่หน่วยหนึ่งก็มีอยู่แต่ว่าคันใหญ่ค่ะก็เลยบ่เก็บมา
กงอยู่พี่เดียวก็เลยไปหามัน หัก เขาจะกงอยู่สอง
คันหน่วยใดอยู่ต่ำหนูก็กัดเนาะจ้ะ เอ้ยเฮ็ดอันใหญ่กันรู้จ้ะ
อันนี้นี่เบิ่งนี่อย่างนั่นนึง
<laughs>
เบิ่งส่วนยางนี่บางนี่กิ้วๆนึงนี่เนี่ยเห็นบ่นี่
มามัดถั่วคือสิมาเถียงกันเนาะจ้ะ <laughs> เงือดไหล
โอ้ยได้เครื่องปวนเลยนะ
โอเคค่ะได้จักกำ ดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้ยวันนี้ได้7 กำแล้วจ้ะเนาะประวัติศาสตร์ <laughs> ได้7 กำ7 กำครึ่งนี่ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งป่วนอยู่ดิจ้ะซ้ำนี่
เครื่องปอนมีคนซื้ออยู่ครับเครื่องปอน
7 กำ
มีคนสั่งอยู่เครื่องปอน
<laughs> 7 กำครึ่งโอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอำลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะนะคะ